วันนี้ครูมีนิทานเรื่องหนึ่งมาเล่าให้พวกเราฟังนะคะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะคะมีเศรษฐีมหาเศรษฐีคนหนึ่งที่เขามีทรัพย์สมบัติมากมายเลยร่ำรวยมหาศาลเลยนะคะแต่นิสัยอย่างหนึ่งที่เขาเป็นคือเขาเป็นคนที่ขี้เหนียวมากๆค่ะเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวสุดๆเลยเรียกว่า ขี้เหนียวจนได้รับคำเลื่องลือไปทั่วทั้งเมืองเลยมีวันหนึ่งค่ะเศรษฐีเนี่ยไปเห็นเด็กชายคนหนึ่งขายขนมต้มแล้วก็แบบโหอยากกินมากกลิ่นมันหอมหวนน่ากินมากๆเลยแต่จนแล้วจนรอดนะเขาก็ไม่ยอมซื้อนะรีบกลับมาบ้านแล้วบอกภรรยาว่าเขาอยากกินขนมต้มเนี่ยภรรยาก็น่ารักมากเลยค่ะก็เลยบอกสามีว่าโอเคเดี๋ยวนางอ่ะจะทำขนมต้มเนี่ยเลี้ยงคนทั้งบ้านเลยทำให้เศรษฐีกินแล้วก็จะได้เผื่อคนทั้งบ้านด้วยเศรษฐีได้ฟังดังนั้นก็ตกใจหัวใจแทบวายเลยว่าเฮ้ยทำไมต้องทำเยอะขนาดนั้นไม่ต้องทำทั้งบ้านภรรยาก็เลยบอกว่าอ่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวจะทำให้พอกินเฉพาะเศรษฐีแล้วก็ลูกๆแล้วก็ตัวเธอเศรษฐีก็ตกใจอีกบอกว่าเฮ้ยจะให้ลูกกินทำไมไม่จำเป็นภรรยาก็เห็นดังนั้นก็เลยบอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นจะทำแค่2ลูกแล้วกันคือให้เศรษฐีทานแล้วก็ให้ตัวภรรยาเองทานเศรษฐีได้ยินดังนั้นก็เลยบอกว่าเธอจะกินไปทำไมล่ะมันก็ไม่ได้จำเป็นนะฝ่ายภรรยาได้ยินดังนั้นนะคะก็รู้สึกเสียใจเล็กน้อยแต่ก็รับคำเศรษฐีไปว่าได้ค่ะท่านพี่น้องจะทำให้ท่านพี่ทานเพียงคนเดียวภรรยาก็เลยทำขนมนะคะออกมาชิ้นเดียวแล้วให้เศรษฐีทานฝ่ายท้าวสักกะเทวราชนะคะซึ่งเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ก็ดำริว่าได้เวลาละที่เราจะต้องให้บทเรียนเจ้าเศรษฐีคนนี้สักทีก็เลยปลอมตัวนะคะแปลงตัวลงมาเป็นเศรษฐีคนนี้แล้วก็เป่าประกาศในเมืองนั้นว่าเอาละวันนี้ข้าจะแจกจ่ายทรัพย์สมบัติของข้าให้ผู้ที่ยากไร้ทั้งหมดเลยใครเดือดร้อนต้องการอะไรเข้ามาหาข้าได้เลยข้าจะแจกจ่ายทรัพย์สมบัติให้ชาวเมืองได้ยินก็แตกตื่นแล้วก็ดีใจมากเลยก็กรูไปที่บ้านเศรษฐีนะคะเศรษฐีก็แจกจ่ายเศรษฐีตัวปลอมนะเศรษฐีเทวดาก็แจกจ่ายทรัพย์สมบัติใหญ่เลยฝ่ายเศรษฐีตัวจริงเดินเล่นอยู่ในตลาดได้ยินดังนั้นตกใจมากหัวใจแทบวายรีบตะโกนขอความช่วยเหลือช่วยด้วยช่วยด้วยข้าโดนปล้นฝ่ายพระราชานะคะได้ยินข่าวเศรษฐีใจบุญแจกเงินแจกทรัพย์สินก็รู้สึกชื่นชมก็เลยอยากมาเห็นด้วยตาของตัวเองก็เลยเดินทางมาถึงบ้านฝ่ายเศรษฐีตัวจริงเห็นพระราชามาก็รีบไปฟ้องค่ะว่าเนี่ยเขาโดนปล้นพระราชาจึงได้สอบถามสืบสวนหาข้อเท็จจริงเศรษฐีตัวปลอมก็เดินออกมาจากบ้านพร้อมกับภรรยาหน้าเหมือนกันเป๊ะเลยพระราชาก็งงว่าใครตัวจริงใครตัวปลอมพระราชาไม่รู้จะตัดสินยังไงก็เลยให้ฝ่ายภรรยาเป็นคนเลือกว่าคนไหนอ่ะเป็นตัวจริงเป็นตัวปลอมฝ่ายภรรยาเห็นหน้าสามีตัวเองทั้งสองคนเหมือนกันเปียบเลยไม่รู้จะเลือกคนไหนไม่รู้ว่าใครเป็นตัวจริงตัวปลอมกันแน่นางก็เลยถามคำถามหนึ่งว่าเอาล่ะถ้าอย่างนั้นตอบคำถามนี้มา แล้วฉันจะรู้ว่าใครคือตัวจริงตัวปลอม ภรรยาถามขึ้นว่า ระหว่างตัวฉันกับเพื่อนบ้าน เราควรจะเผื่อแผ่ใครดี เศรษฐีตัวจริงก็เลยบอกว่าปะโทไม่เห็นจะยาก ไม่ต้องให้ใครทั้งนั้นแหละ เก็บไว้คนเดียวดีที่สุด เศรษฐีตัวปลอมก็คือท้าวสักกะเทวราช ตอบขึ้นว่าไม่ต้องเลือกแต่เผื่อแผ่ทุกคนดีที่สุด ฝ่ายภรรยาเห็นโอกาสจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ กับสามีคนใหม่ที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี จึงบอกพระราชาไปว่า ท่านเศรษฐีคนนี้ที่ยืนอยู่เคียงข้างนางก็คือท้าวสักกะเทวราชนะคะ เป็นสามีตัวจริงของอีฉันค่ะ ฝ่ายเศรษฐีตัวจริงได้ยินดังนั้นก็ตกใจค่ะ ช็อกไปเลย เพราะเขาสูญเสียทุกอย่างภายในวันนั้นวันเดียวครูเอานิทานเรื่องนี้มาสอนพวกเรา เพื่อที่จะบอกพวกเราว่า ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่ร่ำรวยมั่งคั่งอย่างยั่งยืน เราต้องเป็นมันจากข้างในเลยค่ะ คนที่มั่งคั่งร่ำรวย เขากล้าที่จะช่วยเหลือเผื่อแผ่และแบ่งปันค่ะ และเขาจะเป็นคนที่กลายเป็นแม่เหล็กดึงดูด ความร่ำรวยความมั่งคั่งเข้ามาหาตัวเองอีกนับไม่ถ้วนแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ เพื่อช่วยให้คนรอบตัวของเราสังคมของเรามีความเอื้อเฟื้อ มีความเมตตาต่อกันมากยิ่งยิ่งขึ้นไป ครูเอวาสุรัญญาธรรมสุนทร สวัสดีค่ะ